การได้ยินลดลงอาจส่งผลต่อสมองและความจำ วันนี้นะคะเราจะมาฟังกันว่าทำไมถึงไม่ควรปล่อยให้อาการหูตึงเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
ค่ะ หลายๆคนหลายๆบ้านอาจจะมีผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าวัยกลางคนที่เริ่มมีอาการหูตึงหรือว่าประสาทหูเสื่อมหรือว่าเส้นประสาทการได้ยินเสื่อมอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วไม่ยอมใส่เครื่องช่วยฟังใช่ไหมคะ อันนี้เป็นอาการแบบพื้นฐานที่ทางร้านนะคะเจอได้บ่อยๆเลยเพราะลูกค้าส่วนมากจะไม่ยอมใส่เครื่องช่วยฟังอาจจะมีอาการอายหรือว่ายังไม่อยากใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าการใส่เครื่องช่วยฟังเนี่ยบางท่านอาจจะมองว่าเป็นการพิการแต่จริงๆอ่ะอยากจะแนะนำว่าถ้าเริ่มมีอาการหูตึงอะค่ะแนะนำว่าให้เราเข้ามาทดสอบการได้ยินแล้วก็เราก็เลือกเครื่องช่วยฟังที่เหมาะสมแล้วก็ควรที่จะใส่เป็นประจำนะคะเพราะว่าการที่เราไม่ได้ยินนะคะพอเราไม่ได้ยินนานๆเข้าค่ะมันจะส่งผลต่อสมองซึ่งพอส่งผลต่อสมองเนี้ยค่ะทำให้การรับรู้หรือความรู้สึกการได้ยินอะไรเงี้ยของเราช้าลงค่ะทำให้นานวันนานวันนานวันไปอะค่ะก็จะมีอาการสมองเสื่อมตามขึ้นมาด้วยค่ะเพราะว่าพอเราไม่ได้ยินอย่างเงี้ยค่ะสมองเราก็จะไม่ตอบสนองว่าเอ๊ะเมื่อกี้พูดอะไรหรือว่าคนอื่นสื่อสารกับเรายังไงอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีลูกค้าหลายท่านเหมือนกันค่ะที่ช่วงแรกที่ยังไม่ยอมใส่เครื่องช่วยฟังอะค่ะแล้วก็พอนานวันไปนานวันไปอะค่ะก็พอจะกลับมาใส่อีกทีอย่างเงี้ยค่ะก็ตอบสนองไม่ค่อยดีแล้วหรือว่าอาจจะถามแต่ก็ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราปล่อยให้เราไม่ได้ยินนานเกินไปค่ะพอนานเกินไปสมองเราก็จะไม่ชินกับการได้ยินนะคะก็จะทำให้เราสื่อสารไม่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเริ่มมีอาการหรือมีคนที่บ้านนะคะสงสัยว่าเริ่มเปิดทีวีเสียงดังขึ้นถามอย่างตอบอย่างหรือมีอาการฮะบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแนะนำว่าให้รีบใส่ค่ะเพราะว่าระยะยาวค่ะจะดีต่อสมองมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะไม่เป็นอัลไซเมอร์ด้วยค่ะ